น้ำหน่วยบันทึกความจำโลก การทดลองพิศวงที่ส่งผลต่อรูปร่างโมเลกุล เราเคยถูกสอนว่าน้ำเป็นเพียงของเหลว ไม่มีชีวิตไม่มีความคิด แต่มันอาจไม่เป็นแบบนั้น ถ้าฉันบอกคุณว่า น้ำสามารถจดจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับมันได้คุณจะเชื่อไหม และถ้าคุณกระซิบอะไรลงไปในน้ำ มันอาจสามารถส่งต่อข้อความนั้นไปไกลกว่าที่คุณคิด นักวิทยาศาสตร์พบว่าโมเลกุลของน้ำสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากพลังงานรอบตัว งานวิจัยของดร.มาซารุ เอโมโตะ มาซารุ เอโมโต พบว่าโครงสร้างโมเลกุลของน้ำสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามคำพูดและความตั้งใจที่ส่งไปให้มัน หรือว่าน้ำสามารถเก็บพลังงานของคำพูดและอารมณ์ เหมือนกับว่ามันเข้าใจความหมายของสิ่งที่ถูกพูดกับมัน เมื่อนักวิจัยทดลองพูดคำว่า รัก หรือ ขอบคุณ กับน้ำ ผลึกน้ำจะออกมาเป็นรูปทรงที่สมบูรณ์และสวยงาม แต่เมื่อลองพูดคำหยาบคายหรือด่าทอน้ำ ผลึกน้ำจะแตกหักไม่เป็นระเบียบ ถ้าร่างกายมนุษย์ประกอบไปด้วยน้ำมากกว่า 70% นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าน้ำสามารถรับรู้และเก็บพลังงานได้ นั่นหมายความว่าคำพูดและอารมณ์อาจมีผลต่อสุขภาพและจิตใจของเราโดยตรง และมนุษย์อาจสามารถควบคุมพลังงานของตัวเองได้ โดยแค่ควบคุมความคิดและคำพูดที่เราส่งออกไป ถ้าน้ำสามารถบันทึกข้อมูลได้จริง มันกำลังจดจำอะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้อยู่ น้ำเคยอยู่บนโลกนี้มานานกว่ามนุษย์หลายพันล้านปี และมันอาจจำเรื่องราวในอดีตได้ น้ำบนโลกอาจเคยไหลผ่านอารยธรรมโบราณ อยู่ในทะเลโบราณ หรือแม้แต่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตจากอดีต บางทีน้ำอาจสามารถเก็บพลังงานของอดีต และมันอาจมีวิธีส่งต่อข้อมูลเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราสามารถถอดรหัสข้อมูลที่อยู่ในน้ำได้ เราอาจรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโลก นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามศึกษาโครงสร้างของโมเลกุลน้ำเพื่อหาว่ามันสามารถเก็บข้อมูลได้จริงหรือไม่ น้ำอาจเป็นเหมือนฮาร์ดไดรฟ์ชีวภาพที่เก็บทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จนถึงปัจจุบัน ถ้าความคิดและคำพูดของเราส่งผลต่อน้ำได้ เราสามารถใช้มันเพื่อรักษาร่างกายของเราได้หรือไม่ มีบางคนอ้างว่าการพูดคำดีๆหรือส่งพลังงานบวกไปที่น้ำก่อนดื่มสามารถส่งผลต่อร่างกายและอารมณ์ของเราได้จริง หรือว่าน้ำเป็นมากกว่าสิ่งที่เราใช้ดื่ม แต่มันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อกับพลังงานของโลก ถ้าน้ำสามารถจำได้ อะไรคือสิ่งที่มันจำเกี่ยวกับมนุษย์ ถ้าน้ำมีจิตสำนึกจริง เราควรเริ่มคิดใหม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำกับมันหรือไม่ บางทีน้ำอาจไม่ได้เป็นเพียงของเหลวธรรมดา มันอาจเป็นสิ่งที่เราไม่สนใจ แต่มันกำลังเฝ้ามองเรามาตลอด แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าน้ำเป็นเพียงของเหลวธรรมดาหรือมันอาจเป็นสิ่งที่มีความคิดที่รอให้เราค้นพบ น้ำอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่ของเหลว แต่มันอาจเป็นผู้เฝ้าดูและบันทึกทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้ คอมเมนต์มาเลย คุณคิดว่าน้ำสามารถจดจำสิ่งที่เราทำกับมันได้จริงหรือไม่ กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้